แต่เอาจริงๆนะนี่คนที่เขาคาดการณ์เอาไว้แล้วว่าคุณพิธาจะไม่ผ่านโหวตเนี่ยคือน้าแอ๊ดคาราบาว
อืม อ๋อ
อ่า
เขาบอกเอาไว้แล้วตั้งแต่คอนเสิร์ตก่อนจะถึงวันโหวตด้วย
อ๋อ อืม
เขาบอกว่าไม่ได้เกลียดชังคุณพิธานะแต่ถามกลางเวทีเลยใครอยากให้สีส้มเป็นนายกยกมือขึ้น
ครับ
ถ้าไม่อยากให้สีส้มเป็นนายกยกมือขึ้น น้อยกว่าเหรอ อันตรายนะเนี่ยจะบอกให้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องผ่านด่านพระอรหันต์พรุ่งนี้โหวตแล้วพิธาพิธาไม่ได้เป็นนายกก็อย่าไปเสียใจ เรื่องมันก็เป็นเช่นนี้ นะครับ นะครับเราก็ต้องอยู่ต่อไป นะครับ
พอเลยครับ ผมไม่ไม่ดื่ม
ลุงเขาไปแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาเบื่อแล้วลุงอ่ะ ผมก็เบื่อผมก็บอกแล้วไปไล่ผมไล่เขาไปตั้งนานแล้วเพราะว่าผมพูดเรื่องจริงพูดมาจากหัวใจไม่ได้เกลียดชังคุณพิธาไม่ได้เกลียดชังใคร
ในคอนเสิร์ต
ถ้าไม่อยากให้สีส้มเป็นนายกยกมือขึ้น
พี่แอดร้องเพลงนี้ป่ะก้าวไกลไม่ใช่เพื่อไทยเพื่อไทย
เออนั่นก็เพลงเขานี่
เออ
ไม่ใช่ก้าวไกลอะไรเนี่ยจำได้ป่ะ
เออ จำได้
จำได้จำได้
ผมว่าจะร้องไม่เหมือนนะแต่ผมว่าคุณผู้ชมจำได้ไม่รู้ร้องแบบ
เออ
นี่คือเป็นการหยั่งเสียงของคุณแอดเหรอ
บนเวที เออเออเออ
ใช่ใช่ก็คิดดูสิก่อน
อ๋อ
พรุ่งนี้โหวตแล้วพิธา
วันโหวตอ่ะคือโหวตสิบสามใช่ไหมอันนี้เป็น
ครับ
ครับ
เป็นนายก
คอนเสิร์ตวันที่สิบสองเราเอามาเล่าข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
เสียใจ เรื่องมันก็เป็นเช่นนี้
ในวันนั้นเนี่ยคือน้าแอ๊ดคาราบาวก็ถามเลยอ่ะว่าใครไม่เลือกสีส้มให้ยกมือแต่ปรากฏว่าไม่มีคนยกมือคุณผู้ชมทีนี้ทำไงต่อคือน้าแอ๊ดเนี่ยก็อธิบายให้ฟังนะในมุมมองของน้าแอ๊ดว่าทำไมถึงไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกลน้าแอ๊ดบอกว่าการโหวตนายกเนี่ยมันต้องมีด่านอรหันต์ไง
เราก็ต้องอยู่ต่อไป
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกอย่าไปเสียใจเพราะว่าประชาชนก็ต้องอยู่ต่ออ่ะแล้วก็พูดถึงลุงเห็นไหมที่บอกว่าลุงเขาไปแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาเบื่อแล้วก็น่าจะหมายถึงลุงตู่อะค่ะ แล้วน้าแอ๊ดก็บอกว่าเออเนี่ยก็เบื่อเหมือนกันแล้วก็เคยไล่ไปด้วยเหมือนกัน แต่ว่าคือน้าแอ๊ดเนี่ย อนุญาตนะ
ครับ
อนุญาตให้ถ่ายคลิปนะแล้วก็ให้เอาไปเผยแพร่ต่อ
อืม อ่า
ทิ้งท้ายด้วยบอกว่าที่พูดมาไม่ได้เกลียดไม่ได้เกลียดคุณพิธาไม่ได้เกลียดชังใครอันนี้พูดจาก
อืม
อืม
ใจของน้าแอ๊ดอะนะคะ
ครับ